อ่ะทุกคน สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมแอดรินเช่นเคยนะ วันนี้อยู่กับการรีวิว Evo เพรสทิจเดธ กับจี้เครื่องรางอ่าชิ้นใหม่ที่ผมจะมาดูอ่ามารีวิววันนี้ด้วยนะ ก็จะอำลาเกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกเนรเทศสักทีนะครับ เป็นจี้ที่ไม่ค่อยเหมาะกับเดทนะ แต่ว่าผมใช้มาตลอดเลย ใช้มานานแล้วด้วยครับ เนื่องจากผมต้อง เอ่อต้องการเนรเทศนะ แต่ว่าในเซตไอเทมผมไม่มีเนรเทศเลยสักชิ้น เดี๋ยววันนี้ก็ถึงฤกษ์อ่าฤกษ์งามยามดีนะครับในการเปลี่ยนนะ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น เอ่ออยู่ไหนวะ นี่ครับเป็นเห็ดลูกโป่งนะที่ผมแลกมาในอีเวนต์ลูกอมดาวนะครับ ด้วยราคา ห้าหมื่น ลูกอมดาวนะ เป็นจี้ที่มีเตะแล้วก็มีเนรเทศด้วยครับ ซึ่งเหมาะกับตัวละคร เอ่อเดทขาวนะ เป็นเหมาะกับเพรสทิจเดย์นะครับ ส่วนเซตไอเทมที่ผมจะใช้วันนี้ก็คิดว่าลงตัวมากที่สุดนะ ก็เป็นเกาะ เอ่อ เออไม่ใช่เกาะดิ หมวกโล่ซูเปอร์นะครับ มาช่วยสร้างโล่ให้น้องนะ น้องไม่มีสร้างโล่ครับ แล้วก็ เอ่อ แล้วก็เป็นเห็ดลูกโป่งที่มีเตะแล้วก็เนรเทศนะ แล้วก็ยังมีการบิ๊กด้วยนะครับ อ่า จี้ชิ้นที่สามก็จะเป็นบัตรเชิญเพชรสีแดงนะ ตัวนี้มาช่วยเชิญมาช่วยกันเอฟเฟกต์อันตราย แล้วก็ช่วยกันขังคุกได้ด้วยครับ เป็นจี้ที่เหมาะมากเลยนะ จี้ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็น เอ่อ กันบิ๊กไดเมนชั่น แล้วก็กัน เอ่อ แล้วก็ขังคุกนะครับ เป็นรองเท้าโครนะ เป็นจี้ที่ เอ่อ ขาดไม่ได้นะสำหรับใครที่เล่นตัวละครอย่างเดทนะครับ เป็นจี้สามัญเลยนะ เอ่อ ก็มีประมาณนี้ครับ เป็นเซตที่ผมคิดว่าน่าจะฟูลสำหรับตัวละครอย่าง เพรสทิจเดท มากที่สุดนะ นี่ก็มาลงเป็นแชมเปี้ยนลีกให้เพื่อนๆดูนะครับว่าตัวละคร เพรสทิจเดท มันจะโหดมากแค่ไหนนะ <laughs> ตาแรกก็มาเจอเป็นพระอภัยมณีครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
แต่ผม
เย้ได้เล่นเป็นคนแรก
จะไม่เล่นนะครับ ตัวมันแพ้ทางแต่ผมไปเล่นเกมอื่นดีกว่านะ
มาเล่นไลน์เกมเศรษฐี
ตัดภาพไปเลยดีกว่า อ่ะ ตัดภาพมาตาต่อมากันดีกว่าครับ ตานี้ก็มาเจอเป็น
มาดูกันว่าใครจะได้เล่น ก่อนเย้ได้เล่นเป็นคนแรก
Evo Crow นั่นเองนะ
มาเล่นไลน์เกมเศรษฐี
ก็ได้ทอยเป็นคนแรกอีกแล้วนะครับ โอ้ เซตไอเทมก็ค่อนข้างน่ากลัวอยู่เช่นกันนะ มีหมวกดิชาร์จด้วย มีเนรเทศด้วยครับถือว่าเป็นเซตที่ไม่แย่นะ
Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ
อ่าเราก็ใช้เป็นพยายามสร้างโล่ให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ทอยไปเอาการ์ดร้อยที่จุดเริ่มต้นนะ
ตาฉันแล้ว
ก็เป็นทริคสำหรับใครที่
Double สิบสอง
ได้ทอยคนแรกนะครับ พยายามหาหาพยายามหาการ์ดร้อยมาไว้นะอ่ะเรียบร้อยครับ
เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
เราก็ได้การ์ดร้อยมาด้วยนะ ต่อไปก็
ตาฉันแล้ว
ไป เอ่อ ทอยเพื่อไปเอาโดรนอีกโล่หนึ่งนะครับ
สิบเอ็ด
เอ่อ โล่จะได้ถึกๆหน่อยนะ
เสี่ยงดวง
อ่ะเห็นลูก เอ่อ เห็นลูกโป่งก็ออกดีอยู่นะครับ
เลือกเมืองที่ต้องการ
ถึงจะแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
เสี่ยงดวง
ได้การ์ดร้อยมาอีกใบครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
<laughs> สะสมเป็นสองใบได้ไหม การ์ดร้อย รู้สึกว่าใบเดียวมันไม่พอนะ อันนี้ครับก็สร้างเป็นสามโล่นะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ้าว เอ่อ รู้สึกอีกฝั่งจะมีระเบิดนะครับ ระเบิดทาสีนะเราก็เลยแบบเสียโล่โดรนไปโล่หนึ่งนะ
สิบสอง
อ่ะ ก็ไม่เป็นไรครับยังมีโอกาสรอดอยู่นะ
ตกพื้นที่พิเศษ
เนื่องจากเรามีการ์ดร้อยนะครับ แล้วก็โล่อีกสอง เอ่อ อีกสองชั้นด้วยนะ น่าจะรอดแหละ <laughs> ไม่รู้นะครับ อ่ะ แบบนี้รอดแน่นอนครับ โดนไปสองโล่ไม่เป็นไรนะ
สอง
เอาไม่ใช่โดนไปสองโล่ดิ โดนไปสองอีกาจะ เอ่อไม่ตายนะครับเนื่องจากผมมีโล่แล้วก็มีเป็นการ์ดร้อยด้วยนะ
สร้างแลนด์มาร์ค Double สี่
อ่ะ นี่ครับสำหรับใครที่จะแลกเป็น
ตาฉันแล้วนะ
Evo Crow ก็คิดกันให้ดีนะ รู้สึกว่า
สร้างแลนด์มาร์ค
เป็น เอ่อ เป็นกับอีกาจะออกไม่ค่อยดีนะครับ อ่ะ แบบนี้เราก็ต้องทอยเพื่อติอีกฝั่งนะ
Double สิบ
หรือว่าขังคุกก็ได้ครับ ขังคุกเพื่อที่จะไปขโมยเงินนะ
ตกพื้นที่พิเศษ
อ่ะ โครก็เสียไปโล่หนึ่งนะ นี่เสียโล่หนึ่ง เสียไป
ตาฉันแล้ว
หมวกหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็อีกฝั่งก็ อ่ะ โดนเป็นขังคุกนะครับ
Double สิบสอง
หวังว่าจะติดเป็น อ่า หัวใจเต้นตึกตักนะ ไม่ติดนะครับ ไม่เป็นไร
สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ
อ่ะเดี๋ยวผมไป เอ่อ จะไม่เชิญอีกฝั่งให้ออกมาแล้วกันครับ ให้เขาแบบทอยออกมาเพื่อ
ตาฉันแล้ว
ลุ้นให้ไม่เบิ้ลนะ นะครับ แล้วก็พยายามสร้างเป็นพื้นที่
ห้า
พื้นที่ลาวานะ <laughs> พื้นที่ลาวาหรือเปล่าอะ ให้อีกฝั่งแบบทอยลงมาตก
Double สิบสอง
ให้ได้มากที่สุดนะครับ โหอีกฝั่ง
ตกพื้นที่พิเศษ
เบิ้ลสิบสอง เอ้ย ไม่ใช่เบิ้ลสิบสองได้ไงวะเนี่ย ดวงดีไปไหน แบบนี้ก็เสี่ยงแล้วครับ ไม่คิดว่าอีกฝั่งมันจะ เอ่อ จะเบิ้ลได้นะ
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
มาเพื่อนเรายังมีโล่อยู่ครับ ไม่เป็นไรนะ มีการ์ดร้อยด้วยครับ ถือว่าอุ่นใจอยู่ในระดับหนึ่งนะ
เก้า
อ้าว ถอยเก้า ว่าไงเพื่อนทำไง
ตกพื้นที่พิเศษ
อีกาติดนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่า โดนไป
ใช้การ์ดป้องกันไหม
หนึ่งครั้งนะครับ หวังว่าจะไม่โดนขังฟองนะ
ใช้การ์ดป้องกัน
อ่า ไม่โดนขังครับดีเลยแบบนี้
ไม่นะตาฉันแล้ว
แล้วก็ไม่โดนเป็นเต๋าแตกด้วย แบบนี้ก็โจมตีไปเลยครับมีโอกาสโจมตีอีกรอบนะ
Double สิบ
โห เป็นเบิ้ลสิบ
เสี่ยงดวง
<laughs> เบิ้ลสิบได้ไงวะเนี่ย
เก็บไว้ใช้ทีหลังละกัน ตกพื้นที่พิเศษ
ทอยสิบสองได้เบิ้ลสิบ ก็ยังดีครับที่มันเบิ้ลให้นะ นี่ก็ทอยไปเอาไม่ใช่ไปเลือกเป็นข้างหลังนะครับ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
จะได้แบบ ลุ้นเป็นกักขังด้วยนะ แต่ว่าไม่ติดนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ทอยไปเลยครับ
Double สิบสอง
สาบไปเลยนะ รู้สึกว่าอีกฝั่ง
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
ไม่มีการเอฟเฟกต์อันตรายนะครับ แต่ว่าเขามีกันสาบนะ แต่ตอนนี้โดนสาบไปเป็นที่เรียบร้อยครับ แบบนี้เราก็ใช้เป็น คอมโบลงเป็น
สร้างแลนด์มาร์ค
พื้นที่ลาวาได้เลยนะ จะได้จะโดนเผาแบบรัวๆเลยนะครับ
สุดยอด
อ่า เรียบร้อยครับแบบนี้ โทรไงก็ไม่รอดนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เรียบร้อยครับ ก็ชนะเป็นล้มละลายไปนะ ก็ถือว่าเป็นเห็ดลูกโป่งก็ค่อนข้างแบบคอมโบกับน้องดีนะ สำหรับใครที่จะทำก็ทำได้นะครับ คอมโบกับเพรสทิจเดธนะ อ่ะทุกคนตานี้ก็มาเจอเป็นตำนานโครนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเย่
ก็เป็นตัวละครที่สูสีนะสูสีกับ
ได้เล่นเป็นคนแรกมาเล่นไลน์เกมเศรษฐี
ตัวละครเอ่อเดธนะครับ ใครได้เริ่มก่อนเริ่มหลังก็ค่อนข้างมีภาษีมากกว่านะ แต่ผมก็ได้ทอยเป็นคนแรกอยู่แล้วนะครับ
Double สิบ
ได้แต่ อ่า ได้ทอยแต่คนแรกตลอดเลยนะ ไม่รู้เป็นไร
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่ะตอนนี้ก็ไปพยายามไป
ตกพื้นที่พิเศษ
สร้างโล่ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะทอยไปเพื่อเอาการ์ดร้อยด้วยนะ
ตาฉันแล้ว
ขอการ์ดร้อยหน่อยเพื่อน
สิบ
โอ้โห เบิ้ลสิบ ไม่ใช่เบิ้ลสิบ สิบธรรมดานี่แหละ
เสี่ยงดวง
<laughs> แล้วก็ไม่ได้การ์ดร้อยด้วยครับ แบบนี้มีโอกาส เอ่อ แพ้ค่อนข้างสูงนะ
Double สอง
ถ้าอีกฝ่ายแบบอัญเชิญอีกาสามรอบนะครับ น่ากลัวอยู่นะ แล้วก็อีกฝั่งมี buff ด้วยครับ buff เป็นขังฟองด้วยนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
นั่นไง
สร้างแลนด์มาร์ค
อีกาตัวแรกครับ ลุ้นให้อีกฝ่ายแบบ ไม่เบิ้ลหรือว่าอีกาไม่ออกนะ ต่อไป
Double สอง
เบิ้ลสอง
ตกพื้นที่พิเศษ
อีกาไม่ออกเพื่อน อีกา อีกาอย่าออกแค่นั้น อีกาไม่ออก อีกาออกครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ลุ้นเป็นไม่โดนขังฟองแล้วกัน
ใช้การ์ดป้องกันไหม
ไม่โดนตัดการ์ดด้วย
ใช้การ์ดป้องกัน
ออกโดนเป็น debuff กุหลาบด้วยครับ
ไม่นะ
นั่นไง โดนตัดการ์ดด้วยนะครับ แบบนี้เหลืออีกแค่รอบเดียวนะ ถ้าอีกฝั่งแบบสามารถอัญเชิญเราได้ก็จบเลยนะ
ตกพื้นที่พิเศษ
มาเพื่อนอีกรอบเดียวครับ ขอให้อีกฝั่งแบบ เอ่อ แปนไม่ออกนะ
สิบเอ็ด
ทอยสิบเอ็ดเลยเหรอ แปนไม่ออก แปนไม่ออก แปนออกนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ลุ้นให้อีกาไม่ออก ยังไงไม่ต้อง ไม่ต้องลุ้นแล้วครับ อีกาออก
ไม่นะ
รู้สึกว่าอีกาออกมากนะ ตำนาน เอ่อ ตำนานโครนะครับ
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
แล้วเขาก็มีบัฟด้วยครับ มีบัฟเป็นขังฟองนะครับ ก็เลยค่อนข้างน่ากลัวนะ ตานี้ก็แพ้ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูตาต่อไปกันเลยดีกว่า อ่ะทุกคนตาสุดท้ายเราก็มาเจอเป็น
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เมเรียลคอร์สนะครับ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เป็นตัวละครที่เราแพ้ทางเช่นเดียวกันนะตัวนี้
มาเล่นไลน์เกมเศรษฐี
แต่รู้สึกว่าเซตเขาจะไม่ค่อย full เท่าไหร่นะครับ ไม่มีเป็นบัตรเชิญ drop นะ ถ้าเขามี drop มีโอกาสที่เราแพ้ค่อนข้างสูงนะครับ
สิบ
เนื่องจากเขาใช้เป็น
ตกพื้นที่พิเศษ
combo กักขังแล้วก็เป็น Dimension แล้วก็มี drop ด้วยครับ มันจะโจมตีได้ถี่มากขึ้นนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่นี่เขามีแค่เป็น
สองตกพื้นที่พิเศษ
โดนกักขังนะครับ ก็เลยน่าจะโจมตีไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ เอ่อแล้วก็ตัวละครเพทิดเดธมันจะทอยผ่านเป็นสิ่งกีดขวางไม่ได้นะครับ เป็นพวกแมงกะพรุนกับ
สิบเอ็ด
วิญญาณของพระอภัยนะ มันจะทอยผ่านไม่ได้ครับ ก็เลยตัวค่อนข้างแพ้ทางนะ
หยุดพักก่อนนะ
อันนี้เราก็แก้ทางโดยการเหยียบแมงกะพรุนไปเลยครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
จะได้ทอยผ่านได้นะ <laughs> เป็นการแก้ทางรูปแบบหนึ่งนะ นี่ก็ทอยเตะอีกฝั่งเลยครับ
แปด
ผมเตะได้แค่โล่เดียวเองนะ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
อ่ะ ต่อไปก็ทอยเตะทอยสาบเลยครับ
สิบสอง
ติดหรือเปล่า อ่า ติดเป็น เอ่อ สาบไปหนึ่งครั้งนะครับ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
แบบนี้ก็ทอยไปเพื่อ อันนี้ดิ ทอยไปเพื่อให้ติดเป็นหัวใจเต้นตึกตักนะครับ
เก้า
เขาเรียกว่า debuff อะไรนะ debuff หัวใจเต้นแรงนะ อ่ะ ติดเป็น ติดไปเป็นที่เรียบร้อยครับ แบบนี้เป็น เอ่อ เป็นเรื่องดีนะ
ตกพื้นที่พิเศษ
อีกฝั่งจะ skill ไม่ออกอะไรเลยครับ อันนี้ก็เป็น combo ครับ ไปลงเป็น
เลือกเมืองที่ต้องการละ
เอ่อ อะไรอะ เรือเรือวาร์ปนะครับ
เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ทีหลังละกัน
แล้วก็ไป combo เป็นลงเป็นพื้นที่ลาวานะ อีกฝั่งจะได้โจมตี เอ่อ โดนโจมตีหลายรอบนะครับ ก็ใครที่เล่นเป็นเพรสติดเดธก็ต้องรู้จัก
ตกพื้นที่พิเศษ
combo นี้นะ จะใช้ เอ่อ จะได้แบบโจมตีอีกฝั่งได้หลายๆทีนะครับ นี่นะ ก็ลงเป็นพื้นที่ตัวเองนะครับ แบบนี้ก็การันตีนะว่าเราจะ
สุดยอด
ชนะแน่นอนครับ เรียบร้อยครับ ก็เป็นการแก้ทางเอ่อ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เมเรียลนะ แต่ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับ มันเป็นตัวที่แพ้ทางนะ อ่ะ ทุกคนก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวตัวละคร เพรสติดเดธ กับจี้เครื่องราง เอ่อ ชิ้นใหม่อย่างเห็ดลูกโป่งนะครับ ก็เป็นจี้ที่ค่อนข้าง combo กับ เอ่อ Evo เพรสติดเดธ โดยตรงนะสำหรับใครที่มี เพรสติดเดธ ก็สามารถหามาเล่นได้นะครับ แต่ผมไม่ค่อยแนะนำนะ เนื่องจาก เอ่อ เพรสติดเดธ มันเป็นตัวละครที่สู้ตัวละคร meta ค่อนข้างยากนะ มันทอยผ่านแบบวิญญาณพระอภัยหรือว่าทอยผ่านเป็นแมงกะพรุนของเมเรียลไม่ได้ครับ สำหรับใครที่จะลงทุนทำจี้ให้น้อง ผมก็แนะนำให้ เอ่อ ข้ามไว้ดีกว่านะครับ เก็บเพชรไว้ทำตัวละครหรือว่าจี้เครื่องรางอื่นดีกว่านะ น้องมัน เอ่อ เล่นยาก เอ่อ เล่นยากมากเกินไปนะครับ ในเมตานี้นะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ